วันนี้จะมาแจกสูตรคำนวณว่า 1 แคมเปญเนี่ยเราควรจะใส่จำนวน Adset เนี่ยไม่เกินกี่ Adset ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลาย ๆ แบรนด์เนี่ยเวลาพี่โน้ต consult เนี่ยเขาชอบยิงคำถามใส่พี่โน้ตซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยก็เดากันไปต่าง ๆ นานาแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันสามารถคำนวณออกมาในมุมของวิทยาศาสตร์ได้เลยนะเพราะการยิง ad เนี่ยมันไม่ใช่ศาสตร์แห่งการเดาไปต่าง ๆ นานาแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยการยิง ad เนี่ยมันคือวิทยาศาสตร์ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาคำนวณให้ดูว่าถ้าเราอยากจะยิง ad ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยตัว1แคมเปญเนี่ยเราควรจะใส่ชุดโฆษณาห้ามเกินเท่าไหร่เพื่อให้ผลลัพธ์ดีที่สุด แต่ถ้าใครที่ฟังไม่ทันนะ กดบันทึกโพสต์นี้ไว้ แล้วเอาไปดูซ้ำได้หลายรอบนะสำหรับสูตรในการหาจำนวน Adset สูงสุดนะ มันเท่ากับงบโฆษณาต่อสัปดาห์ หารด้วยต้นทุนต่อผลลัพธ์ แล้วก็คูณด้วย 50 ตัวงบต่อโฆษณายกตัวอย่างในที่นี้นะ พี่โน้ตเนี่ยมีงบประมาณในการยิง ad เนี่ยอยู่ที่ 2,100 บาทต่อสัปดาห์ แล้วตัวต้นทุนต่อผลลัพธ์เนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนว่า โดยปกติเนี่ยต้นทุนต่อผลลัพธ์เวลาเรายิง ad ไปเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ ในที่นี้เนี่ยพี่โน้ตจะจำลองว่ามันคือ 20 บาทต่อต้นทุนที่เราได้มาต่อผลลัพธ์ 1 อัน และให้เราคูณ 50 ซึ่ง 50 จริง ๆ แล้วมันคือจำนวน conversion นั่นเอง พอคำนวณออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเท่ากับ 2.1 Adset หรือพูดได้ง่ายก็คือว่าถ้าเรามีงบประมาณอยู่ที่ 2,100 บาท เราสามารถที่จะใส่ตัวจำนวน Adset สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 2 Adset นั่นเอง ซึ่งรูปก็จะเป็นแบบนี้เลยก็คือเรามีแคมเปญอยู่ 2,100 ตรงนี้ แล้วเราก็จะมีจำนวน Adset ไม่เกิน 2 ตัวนั่นเอง ซึ่งจริงๆ แล้วสูตรตรงนี้เนี่ยมันใช้ได้ทั้ง Meta แล้วก็ทาง TikTok เลยนะ ใครที่ไม่มีไอเดียหรือว่าใครที่โดนยิงคำถามแบบนี้นะ ลองเอาสูตรของอาจารย์โน้ตไปใช้ดูนะ แล้วถ้าได้ผลลัพธ์ดีไม่ดียังไงเนี่ยลองคอมเมนต์ feedback มาบอกหน่อยได้ไหมครับ แล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ